สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกนะคะ ย่าก็ มาถึงกกอกแล้วนะคะ ถึงกกอกแล้ว เดิน ชมบรรยากาศนะคะ มาที่ บ้านนะคะ ช่างตั้มพอลลี่ อาณาจักรของช่างตั้มนะคะ แล้วก็เป็น บ้าน ลุงแดง ไปจอบดูนิกกี้นะคะ ไปจอบเบิ้งเจ้านิกกี้ ค่ะบ้านเก่า ของเสือพาไปนะคะ บ้านแอนแฟมิลี่นะคะ ในอดีต ตอนนี้ก็เป็นคอก นะคะ ควายไปซะแล้ว ท่านผู้ชม ค่ะก็ ก็คิดเห็นเมื่อก่อนเนาะนะคะ เราก็เป็น หมู่บ้านที่อบอุ่นนะคะ อบอุ่น เป็น อ้าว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  มาถึงแล้วนะคะ เมื่อวาน ยูทูบเบอร์เรานะคะ มากกอกนะคะย่าเฝ้านา วันนี้ย่ามากกอกนะคะ ยูทูบเบอร์อยู่ทางโน้นย่ามาคนเดียว ค่ะพอดีมาทำธุระนะคะที่ สี่กอ นะคะ ทำธุระพรุ่งนี้กลับค่ะ พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว อ้าว นิกกี้มงคล มงคล มะเขือ โอ้ยสามแสบเอ้ย สามแสบสามแสบ สามแสบ อยู่ที่นู่นสองแสบมานี่สามแสบ อ้ายเจ้านิกกี้ทำไมหอมแท้วันนี้อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่เจ้าคือมาหอมแท้ อาบน้ำบ่แอน อาบน้ำบ่เจ้ามงคล มะเขือ อาบน้ำบ่ ไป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 เข้าไปไป เข้าไปไปเข้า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 ไป มาปิดบ้านแล้วไปมา ไป ข้าวแกงเอ้ยไม่เอา หม้อเพลอนี่พัดเอ้ยไม่เอา มะเขือ มะเขือหม้ออะไรนี่หม้อแกงเพลอ
ต้มหมูเข้ามา
ต้มหมูเข้ามา โอ้ทำข้าวต้มให้หมดสองสามแสบบ่ เอ้ยไม่เอา ป้ากระโดดเชื่อเถอะเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่นิกกี้ ทำน้อง กินข้าวแล้วบ่นี่
อันนี้
ของเพื่อเพื่อของเพื่อหม้อเพื่อบันนี้อ้าวเมื่อวานนี้ก็ สามกล่องคุณเพื่อเลยว่าเมื่อวานนี่นะสามกล่องนะ
คุณอัญชลี
คุณอัญชรีนะคะเมื่อวานสามกล่อง มาวันนี้ได้อีกของคุณอะไรอีกบัดนี้ โอ้ยระเบียนเถอะนะเฮ้ยผู้
คัดคอดิ
ป้ากึ่นเพื่อเลยบัดนี้
เอ็ดงานจนคัดคอ
เห็นงานจนคัดคอว่ะ
คุณสุวิชา
ออเดอร์แตกแตนมาก
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะคุณสุวิสานะคะ กลับมาก็ได้โกโก้เลยนะคะย่าอาชิกกอกนะคะโกโก้หนึ่งกล่องนะคะ คุณสุนิชา คุณเมื่อวานนี้คุณอังชลี
อังชลี
อังชลีนะคะ
อัญชล
อัญชลี
อัญชีลีเมื่อเช้าเมื่อเมื่อเช้านี้เข้าไลฟ์อยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กันแดดสอบ
ดูดูดูเจ้านิกกี้อ่ะมะเขือนั่งลงนั่งไหม นั่งลงเออดีมากน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากให้นางก็นั่ง <laughs> ให้นางก็นั่ง
เออมันหูจะความ
เออยัง
ไม่เมื่อวานนี่นะคุณจักอยู่ว่าป้าน่ะละเอาเอา เอาตัวแม่น่ะมาเฮ้ยสู เขามาเป็นแม่แม่บักบางคนดิ มาไปให้บักมงคลแล้วก็ว่าย่าไปเฮอะท้อบักมงคลขี้ร้าย
นอนเลยเศร้าเลย
เนาะย่าไปท้อบักมงคลขี้ร้ายเท่านั้นแล้วย่าไปท้ออีดูมาแล้วกันว่าอะไร เนาะมะเขือเนาะบักมงคลไม่รอเลย สู้เจ้านิกกี้ก็ไม่ได้นะนิกกี้เนาะนิกกี้ รอเลย มะเขือชอบใคร ชอบมงคล มงคลไม่เอาไม่รอ อ้าวอ้าวอ้าวพอมีมะเขือได้หายเลย น้ำมะเขือเนาะ ถ้าเอาถ้าเอาสองแสบมานี่เพมากเลยแหละนี่ <laughs>
ก็บ่แม่นส่วนเดี๋ยวไปทางนอกท้องลูกกว้าง
เออ โอ้ยเมื่อวานนี่กระโดดเจอกันจนว่าคอกินขนมเนี่ยกินหน่อยกินหน่อยสมมุติว่าเห็นมันว่าเป็นมันว่ากินหน่อยกินหน่อยมันเฮามีเฮอมันก็เอาอยู่ห้าละดึงซ้ายดึงขวาดึงสิ้นเฮาดึงเพลครบหมดมันเอ็ด
อืม
ไม่มีกันว่าไม่มีไม่มีก็คือว่า ขอหน่อยขอหน่อยแบบนี้นะ กินข้าวกันหรือยัง
ห้า
กินข้าวกันละบ่นี่หึ อุ้ย ทำไมนำหน้าเศร้าแท้นั่นทำหน้าเศร้าแท้ นิกกี้ นิกกี้ พ่อมีอะไรมาฝากเมื่อวานเนี่ยนะ
ไก่บักโจน
ไม่มี ได้ทุกคนบ่
ไก่บักโจน
ไก่บักโจ้นเอาไก่บักโจ้นมาฝากบ่
เธอแล้วมันเอาจริง
ถ้ามันมักกินไก่มักกินเพื่อยุทธนาโคกลงหน้าเพราะ อาหารมันที่เหลือหลาย
อืม
กระดูกเขาเลย
เพออีเขือเหรอ นั่น
อ้าวอ้าวมะเขือ ทำอะไรนี่ อ้าวมาแล้วบักมงคล
ขี้สา
ขี้เอสา
มานี่มา มานี่เลย
นั่งลง เอานั่งลงเอานอนลงนี่นั่งลงนอน โอ้ยเย่เล่เว้ยเล่ตีน
เห็นบ่ได้
บูป้อนเข้าไปแล้วโห
อืมเห็นบ่ได้
เขือ
เออ
มาเขือ
โอ้ ดูดูเจ้านิกกี้
มาเขือ
นิกกี้งอนแล้วตอนนี้นอน นิกกี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชิกกอกด้วยนะคะขอบคุณ โกโก้นะคะ
เอออวอเราไหมอัญชลี
โอ้
คุณอัญชลี
นี่ อังชลีกับคุณนิชาบ่
คุณนิชคุณนิวะสุวิชา
นี่ คุณสุวิชา ให้ย่าชิกกอกนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ นิกกี้นิกกี้นิกกี้ นิกกี้เจ้างอนบ่